อันนี้เล็กยำโบราณแห้งนะคะ ของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้นะคะ นี่ดูสีก่อน จี๊ดจ๊าดแซ่บเวอร์ อันนี้จะเป็นหมี่ยำแห้งแต่ไม่ถั่ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวยำแห้งเรานี่จะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปหนึ่งถ้วย ดูลูกชิ้น อันนี้จะเป็นกล้วยต้มนะจ๊ะ กล้วยต้ม ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา ดู ดูขนาดของลูกลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นกุ้ง เด้ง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 เป็นก๋วยเตี๋ยวยำแห้งนะคะ วันนี้เรามารีวิวก๋วยเตี๋ยวยำแห้งนะคะ
เอฟเฟก
ยังไม่ชอบกินถั่ว
พี่ก็ไม่ไม่ไม่ชอบกินนะแต่ถามว่ากิน ได้บางอารมณ์
วันนี้เรามารีวิวก๋วยเตี๋ยวกัน คุณพี่ปรุงไหม คุณพี่ปรุงไหม พี่จะมาหาน้อง
กินยำแห้งนะที่นี่ไม่เคยปรุงเลย
เออ
กินได้เลยรสชาติพอดีเลย
อ่า <laughs> ร้อน อันนี้จะมีถั่วไงใช่ป่ะพี่เอ๋ใส่ถั่วใช่ป่ะ
ใช่ใส่ถั่ว
อืม
ใส่ถั่วอร่อย
อืมสีมันก็จะมีถั่วมีอะไรมีพริกมีถั่ว อืม ของยิ้มจะไม่ได้ใส่ถั่ว ก็จะเป็นแบบนี้ ดูลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาจ้า
เขาอวดปลาเราจะอวดกุ้งให้ดู
ชนกันได้ไหมเป้ง
กุ้ง
อืม คนกินลูกชิ้นปลาก็มีหลายแบบนะคะ คือบางคนก็ชอบกินแบบว่ามันนิ่มๆ บางคนก็ชอบกินแบบแข็งๆกรอบๆ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าเป็นสูตรโบราณเนี่ยที่เฮียมาตั้งแต่สมัยพ่อเฮียก็คือในใบอ่ะ อันนั้นเขาจะทำแบบสูตรแบบ แข็งๆกรอบๆ
เด้ง
ใช่ แต่แต่ตอนนี้ผู้บริโภคยิ้มว่าส่วนใหญ่อะเขาจะชอบออกแบบว่านิ่มๆหน่อยนิ่มๆหน่อยไม่แข็งมาก
ใช่
ตัวยิ้มก็ชอบออกนิ่มๆหน่อย กินกุ้ง กินกุ้ง เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเมนูเย็นตาโฟที่ร้านนะคะ มีน้ำซุปมาให้ด้วย ตอนนี้ลูกค้าก็สามารถมานั่งทานที่ร้านได้แล้วนะคะ แต่ว่าร้านนี้ยังเป็น Open Air นะ คนไหนร้อนก็ เอ่อ สามารถซื้อไปซื้อกลับบ้านได้ เพราะว่ายังไม่กล้าเปิดแอร์ค่ะทุกคน อืม อืม ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมาแบบเดือนนึงถึงนะ ไม่ถึงครึ่งเดือน
อร่อยไม่พูดกับใครด้วย
คุณพี่ไม่คุยเลยอะ
กินอย่างเดียว
อืม ตอนนี้ที่ร้านยังก็นั่งได้แล้วนะคะ ตอนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ก็นั่งอยู่ที่ร้านกันนะคะ คุณพี่
ในนายใบ้
ตอนหลังเราต้องมารีวิวปอเปี๊ยะสด อีกหลายเมนูเลยนะคะที่ยังไม่ได้ทำรีวิว เดี๋ยวค่อยๆไปทีละเมนูมันเยอะมากเมเมนูที่ร้านยิ้มอะค่ะ
ทั้งเดือนนะจ๊ะ ทำไปเถอะจ้ะ
เดือนนึงหมดไหม
ไม่น่าจะหมด
เออ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เจอร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ไม่ต้องห่วงนะว่าจะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ เรามีเมนูเยอะมาก ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนถ้ามาแบบว่า ความชอบไม่เหมือนกันแต่ละคน มีทั้งเมนูข้าว เมนูข้าวต้มปลา เมนูก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเราก็ไม่ได้มีแค่เมนูเดียว มีทั้งแบบน้ำใส ต้มยำโบราณ ต้มยำน้ำข้น เย็นตาโฟ โฟยำ เกี๊ยวฮ่องกง เส้นปลามีหลายอย่าง ลูกชิ้นปลา กล้องนี้มันไม่โฟกัส ยัง ยังไม่โฟกัสอีก ดูดิพี่เอ๋
อืม
นะ หนาวจัง <laughs>
หนาวมาก
สาขาบางขุนเทียนก็นั่งได้นะคะ ตอนนี้ทุกสาขาของยิ้มอะนั่งได้แล้ว แต่ก็จะเป็น Open Air นะคะ ถ้าลูกค้าร้อนก็สามารถซื้อกลับบ้านไปทานที่บ้านได้ ถ้าแบบ กลัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนนะเนี่ย ลมก็เข้า อากาศ
ได้อยู่
อะ อุณหภูมิปกติอะค่ะ ในร้านก็จะเป็นอุณหภูมิเหมือนข้างนอกอะ กี่องศาก็ตามนั้นเลยค่ะ แต่กลางคืนน่ะจะเย็น ถ้าสาขารัตนาธิเบศร์ลมมันจะเข้า คือมันจะไม่ร้อน จะถามว่านั่งไม่ร้อนไหม ก็ไม่ร้อนนะนะ
เรามีพัดลมค่ะ พัดลมช่วยได้
นั่นแหละแอร์ธรรมชาติ โหพี่เอ๋ ไหนยกขึ้นมาดิ
เฮ้ยใจเราตรงกันปะเนี่ย
ชิ้นสุดท้ายอ่ะ กล้วยทอด
เหลือเหมือนกันด้วยนะ
<laughs> หมดแล้ว พี่เอ๋ก็หมดแล้ว อิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเพิ่มต่อ
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะเพิ่มต่อ
อะไร
เรียกกินข้าวเลยว่ะ
อืม สั่งเลย เขาหา
อิ่มแล้วอะไม่น่าอิ่ม
อิ่มแล้ว
อืม
นะคะคุณลูกค้าค่ะ
เอาข้าวกะเพราหมูใส่เอาที่ตัก
นี่คือหลักฐาน ของคุณพี่นะคะ นี่น้ำซุป คุณพี่อาหันมาชี้แจงแถลงไขนะคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs>
หมดเลยชามกลาง
อันนี้ของยิ้มหมดเหมือนกันค่ะ มันไม่ต้องใช้ stand-in นะ เราเช็คเองชิมเองนะคะทุกคน ใครไม่เคยลองนะคะก๋วยเตี๋ยวนายใบ้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์แล้วก็สาขาไว้ในคลิปนี้นะคะ ยังไง อยากสอบถามเส้นทางก็โทรเข้ามาได้นะจ๊ะ